ครับตอนนี้รายงานว่าทนายนรเศรษฐ์นะครับจากศูนย์ทนายความ เพื่อสิทธิมนุษยชนได้เดินทาง ไปเข้าพบกับตัวผู้ถูกจับกุมตัวแล้วนะครับ แต่ว่ารายงานเมื่อประมาณเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานี่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา กับผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรหรือว่าจะไม่แจ้งข้อกล่าวหาก็ยังไม่ทราบว่าการกระทำของเขานี่มันจะเข้า การกระทำผิดข้อหาอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ การกระทำของพวกเขาคือการไปเก็บลวดหนามที่วางไว้เกะกะอยู่บริเวณ แยกอุรุพงษ์นะฮะเก็บแล้วก็เรียกให้เจ้าหน้าที่เจ้าของหน่วยงานมารับนะฮะ ก็กลายเป็นเหตุความรุนแรงให้พวกเขาถูกจับกุมตัวมานะฮะ นะฮะตอนนี้นะทนายนรเศรษฐ์นะฮะศูนย์ทนายความ ขึ้นไปแล้วนะครับไปพบกับผู้ต้องเข้าใจว่าคงจะได้พบกับตัวผู้ต้องหา นะฮะ หลังจาก ลงบันทึกการจับกุมแล้วยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับว่า ผู้ถูกจับกุมทั้งหมดตอนนี้ซึ่งเราก็ไม่ทราบจำนวนด้วยแน่ว่าเท่าไหร่แน่นะครับจากหลายรายข่าว บางคนก็ว่าแปดบางที่ก็ว่าสิบบางที่ก็ว่าร่วมยี่สิบนะครับที่ถูกจับมาเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาจะถูกส่งตัวไป ขังซอขังที่สอนอไหน นะฮะจะถูกส่งตัวไปที่โรงเรียนตชดที่ คลองหกหรือเปล่าหรือว่า ตามสอนอบริเวณใกล้เคียงหรือเปล่าเพื่อเป็นการกระจายพวกเขาออกไปเพื่อไม่ให้เกิดแรงกดดันที่สอนอไหนสอนอหนึ่งจากมวลชนโดยตรงนะฮะก็ยังไม่ทราบ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับชะตากรรมของพวกเขา นะฮะ เสียงโฮดา จากมวลชนก็มาเป็นระยะนะครับ นะฮะ มีหมาเดินผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ มวลชนก็เรียกร้องบอกว่าร้องตะโกนบอกว่า ให้ทำความเคารพหมาหน่อยให้ทำความเคารพผู้บังคับบัญชาเลย ก็ มีวิธีการด่าการแซะแบบแปลกๆแล้วครับแสบๆคันๆนะฮะ นะครับผู้ชุมนุมยืนยันว่าเขามาทำกิจกรรมอ่าการ์ด Wewo เนี่ยมาทำกิจกรรมการ์ดอาสาอ่าจิตอาสานะครับแล้วก็ตั้งคำถามว่าไอคนที่จะทำกิจกรรมจิตอาสานะครับอ่าเก็บกวาดสิ่งที่ไม่จำอ่าสิ่งที่เป็นเป็นอ่าเป็นปัญหาต่อสาธารณะได้เนี่ยต้องใส่หมวกเหลืองเสื้อฟ้าเท่านั้นหรือไม่นะฮะถึงจะทำได้ นะฮะ สื่อ สื่อมวลชนแล้วก็มวลชนเองนะฮะก็ขึ้นไปเกาะอยู่บริเวณรั้วของอ่า สถานีนะฮะตำรวจนครบาลนะครับอ่า พญาไทนะครับเต็มแล้วฮะตอนนี้ โอ้ นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังยืนปิดอยู่บริเวณปากทาง ยังยืนปิดอยู่บริเวณปากทางเข้าออกนะครับของสน.พญาไททุกช่องทางนะฮะ ครับส่วนการ์ดก็มานั่งรอกันอยู่หน้าสน.แล้วครับตอนนี้ มีการตะโกนแซวกันเป็นระยะระยะนะฮะ อ๋อมีจะมีรถเครื่องเสียงมาแล้ว ด้านนี้รถตำรวจเต็มเลยนะครับรถตู้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มไปหมดนะฮะเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดจะบอกว่าผู้ชุมนุมปิดเส้นทางจราจรก็อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าบริเวณด้านต้นของทางจราจรเนี่ยรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เปิดเห็นไหมฮะ เต็มหมดเลยฮะ เต็มล้นมาจนถึงหน้าสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษานะฮะ รถของตำรวจนครบาลเต็มไปหมดแล้วครับ ไม่รู้จะมาจอดทำไมเหมือนกันความจริงแล้ว ใช้กำลังประมาณสักสามสิบคนนะฮะ ผมว่าก็สามารถที่จะยกเอาลวดหนาม นะฮะที่น้องๆกาด Wewo เขาเก็บมารวบรวมไว้ได้เนี่ย ก็เอา เอากลับมาอ่าเก็บกลับมาได้แล้วไม่ต้องมีเรื่องนะฮะไม่ต้องมีการจับกุมไม่ต้องให้เป็นยังไงฮะเป็นภาระต่อกระบวนการยุติธรรมไทยนะฮะ การจับกุมตัวกันทำให้มีคดีเกิดขึ้นในแต่ละคดีนี่มันก็เป็นปัญหาตามมามากมายนะฮะเป็นเป็นภาระ ภาระงบประมาณด้วยนะฮะภาระของบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับก็เป็นภาระเยอะแต่ว่าแทนที่จะใช้กำลังคนจำนวนไม่มากไปรับเอาลวดหนามกลับมา กับใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมหาศาลนะครับหลายร้อยคนนะครับเข้าจับกุมตัวกาด Wewo ที่มาทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ นะฮะ มาแทนนะครับมันก็เรื่องตลก นะครับแล้วก็เป็นเรื่องเป็นความสูญเปล่านะฮะ ผู้ที่คิดปฏิบัติการพวกนี้ได้นอกจากนอกจากสร้างความสูญเปล่าในเรื่องงบประมาณแผ่นดินแล้วก็ผมคิดว่าเป็นความสูญเปล่าของระบบการศึกษาที่เขาผ่านมาด้วย ไม่รู้คิดได้ยังไงนะฮะ มีรถเครื่องเสียงมาแล้วครับ ตอนนี้ทางผู้ชุมนุมจัดหารถเครื่องเสียงมาแล้วครับ เดี๋ยวคงมีการ เดี๋ยวคงมีการปราศัยกันยาวๆที่บริเวณหน้าสน.พญาไทแล้วครับตอนนี้ นะฮะรถเครื่องเสียงเข้ามาได้แล้ว ภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าก็คงต้องบอกว่าอย่าหาทำนะครับ เรื่องบางเรื่องไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับ นะฮะ เพราะการไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้เพราะการลุ่มหลงในอำนาจนะครับ เรื่องจะจบง่ายๆอยู่แค่แยกอุรุพงศ์ก็ไม่จบนะครับกลายเป็นเรื่องเอ่อกลายเป็นประเด็นทางการเมือง ขึ้นมาอีกนะฮะ ที่ผ่านมาสถานการณ์ก็ย่ำแย่เพียงพอนะฮะภาพพจน์ของตำรวจไทยก็ไม่ใช่เป็นภาพพจน์ที่ดีนัก นะฮะ ปัญหายาเสพติดก็เยอะนะครับ ประชาชนผู้บริสุทธิ์นี่ถูก คนที่ติดยานะครับ สังหารตายนะฮะเป็นผู้เป็นผู้หญิงเป็นเด็กก็มีนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหา การแพร่ระบาดของ โรคโควิดที่มีข่าวว่าแพร่เข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งเนี่ย ก็มาจากด่านนะฮะด่านธรรมด่านชายแดนนะฮะ ซึ่งมันก็ย้อนแย้งเพราะว่าด่านชายแดนนี่ปล่อยให้คนที่หลุดรอดเข้ามาได้นะฮะที่เป็นผู้ติดเชื้อแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนชายแดนเองนี่มาอยู่ในกรุงเทพเต็มไปหมดฮะ ก็เป็นเรื่องตลกนะฮะแต่เป็นเรื่องตลกร้ายของคนไทยทุกคนฮะ เป็นโชคร้ายของคนไทยด้วยครับ นะครับตชดทั้งนั้นเลยครับตชดเต็มไปหมดเลยฮะ ตอนนี้รถเครื่องเสียง เครื่องปั่นไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะจัดแบบเบิ่มๆคือลือคือลือละครับงานนี้ อ้าวรถเครื่องเสียงมาสองคันเลยครับ อ๋อคันนั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เข้าใจว่าหัวหน้าชุดนะครับผู้มีอำนาจในการสั่งการในการจับกุมโตโต้แล้วก็กาด Wewo นะครับ ที่แยกอุรุพงศ์นี่เข้าใจว่าเป็นคุณอรรถวิทย์สายสืบนะครับเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับ ตอนที่คุณอรรถวิทย์เข้ามานี่ท่าทางเต็มไปด้วยอารมณ์เต็มไปด้วยความโกรธนะครับไม่ทราบว่าโกรธอะไรมา โกรธทางกาด Wewo โกรธทางปิยรัตน์จงเทพหรือโกรธคนอื่นมาหรือเปล่าแล้วก็มาเอาอารมณ์มาลง กับทางผู้ที่มาทำกิจกรรมในวันนี้นะฮะ แล้วพอเรื่องที่เรื่องที่มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องที่เป็นเรื่องแบบยังไงอะครับ แบบก็กิจกรรมแบบอ่าเล่นๆจริงๆแบบว่าทำกิจกรรมเชิงอาสานะครับจิตอาสา นะครับเก็บลวดหนามให้เจ้าหน้าที่ซึ่งเขาจริงควรจะเป็นเรื่องที่น่าชมเชยนะฮะเจ้าหน้าที่ไม่มีกำลังไม่มีความสามารถที่จะมาเก็บลวดหนามที่ทิ้งไว้ในที่สาธารณะ ที่ทิ้งไว้เป็นที่สร้างความลำบากสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ การ์ดอาสา Wewo มาทำการเก็บให้อะไรให้นี่ความจริงควรจะต้องขอบคุณการ์ดอาสานะฮะ ที่ทำหน้าที่ช่วยช่วยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนความจริงแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสมควรที่จะต้องขอบคุณอาสาการ์ดอาสา Wewo ด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าสิ่งที่การ์ดอาสา Wewo ได้กลับมาก็คือว่าพวกเขาส่วนหนึ่งต้องถูกจับแล้วก็มาอยู่ในสน.พญาไท ณปัจจุบันนี้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในสังคมที่คงไม่มีใครกล้าบอกว่าเป็นสังคมที่ปกตินักนะฮะ เป็นสังคมที่ระบบยุติธรรมระบบราชการระบบอำนาจบิดเบี้ยวและไม่ขึ้นตรงต่อประชาชนนะฮะ ตอนนี้มากันแล้วครับ รถเครื่องเสียงกำลังเตรียมการแล้วนะฮะสนุกสนุกแล้วครับคราวนี้ คนที่เสียหายนะฮะ ไม่ใช่ ไม่รู้ แปดสิบยี่สิบ ตอนนี้จำนวนผู้ถูกจับก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ว่ากี่คนแน่นะฮะใครเพื่อนๆ Prachatai มีคนไหนมีข่าวแล้วมีรายชื่อแล้วแจ้งหน่อยครับนะฮะแจ้งมาไทยแจ้งมาในแฟนเพจของเราทาง Messenger หรือว่าคอมเมนต์ไว้ในไลฟ์ Facebook จุดนี้ก็ได้นะฮะจะได้รับรู้ร่วมกันนะครับเพื่อนๆ แบ่งปันกระจายข่าวกันนะครับ นะครับแล้วก็เวลาพอมีการปราศัยมีอะไรมานี่มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของลวดหนามของใครแล้วนะฮะ คนที่จะเดือดร้อนคนที่จะนอนไม่หลับคนที่จะ ลุกนั่งไม่สะดวกกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะมันไม่ใช่มีแค่ ทางผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ ดำเนินสั่งให้มีเหตุการณ์การจับกุมครั้งนี้ขึ้นแล้วมันไปมากกว่านั้น นะฮะสร้างความเสียหายมากกว่านั้น นะฮะสร้างความร้าวฉานมากกว่านั้นเยอะเดี๋ยวก็ลองดูเอานะฮะว่าจริงไหม ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการปราศัย Prachatai จะ ถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านฟังอีกทีนะครับ ตอนนี้ กำลังตั้งเครื่องเสียงอยู่เข้าใจว่าคงใช้เวลา ระยะเวลาช่วงหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอผมขออนุญาตพักพัก การถ่ายทอดสดสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมได้ติดตามกันต่อนะครับ ตอนนี้มันยังนิ่งๆนะฮะแบบ ยังไม่มีอะไรเข้าใจว่าทางข้างบนก็น่าจะเป็นการเจรจากันอยู่ นะครับตำรวจก็คงจะพลิกตำรากันอยู่นะฮะว่าจะตั้งข้อหาอะไรดีนะครับจะจะเรียกว่าจะตั้งหรือจะยัดดีก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ จะเอาข้อหาอะไรให้กับอ่ากลุ่มอาสา Wewo ดีอุตส่าห์เสียแรงนะฮะยกไปทั้งกองร้อยกองพันจับเข้ามาแล้วจะไม่ตั้งข้อหาก็กระไรอยู่นะครับ และแถมจะโดนเขา ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดกลับนะฮะใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับสำหรับผู้ที่ทำการจับกุมพวกเขามาโดยการใช้ความรุนแรงด้วยนะฮะ มันก็ต้องตอนนี้ก็คงพลิกตำรากฎหมายอยู่คงกำลังเจรจากันอยู่ นะฮะ ตัวการ์ด Wewo เองก็เข้าใจว่าตอนนี้คงได้พบทนายแล้วนะฮะทนายได้เข้าไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นนะฮะเดินเข้าไปในประตูอาคารของอาสนพญาไทแล้ว นะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะ โตโต้จะได้อีกสักคดีไหมหรือได้อีกกี่คดีแน่นะฮะ สะสมกระจังคดีอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการยื่น รายงานตัวนะฮะรับทราบข้อกล่าวหา นะครับของแกนนำกลุ่มคณะราษฎรนะครับแล้วก็กลุ่ม คณะประชาชนปลดแอกนะฮะที่สน.อ่าที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะฮะในช่วงเช้าแล้วก็สน.ชนะสงครามในช่วงเช้านะฮะกระจายกันไปนะฮะโดนฟ้องในหลายวาระนะครับแล้วก็ที่อ่าสภ.เมืองนนทบุรีก็โดนด้วยนะครับ พรุ่งนี้ แกนนำผู้ปราศัย activist ที่เรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสังคมไทย เรียกร้องให้คุณประยุทธ์ลาออกเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ร่วมในสังคมไทยได้อย่างสง่างามเนี่ย ตอนนี้ก็โดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีเยอะและโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ โดนแจ้งข้อหาหนึ่งหนึ่งสองครับ ไปรายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่งหนึ่งสองแล้วทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ มีการพูดกันว่าในหลวงไม่ทรงโปรดที่จะให้ดำเนินข้อหาหนึ่งหนึ่งสองกับใครแต่ว่าพรุ่งนี้โดนกันเพียบครับ ไผ่ดาวดินไผ่จตุพัฒน์นี่โดนสองสองคดีเลยฮะ แล้วก็ต้องไปรายงานตัวในวันเดียวกันสองคดีเลยเช่นกัน นะครับ ฮะยุติการถ่ายทอดสดเท่านี้ก่อนนะครับแป๊บนะครับเดี๋ยวถ่ายทอดรายงานให้ฟังต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ